น้ำไม่ได้เพียงช่วยให้เราสดชื่น แต่ยังช่วยเยียวยา ฟื้นฟู และเติมพลังให้ร่างกาย แข็งแรงขึ้นกว่าที่เคย ในน้ำเราเคลื่อนไหวได้ โดยไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ แรงต้านของน้ำช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างอ่อนโยน เหมาะกับทุกวัย โดยเฉพาะคนที่อยากกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้น หรือเคยผ่านการบาดเจ็บมาก่อน Aqua Exercise คือจุดเริ่มต้นของการกลับมารักร่างกายอีกครั้ง ที่นี่ The Olympic Club ไม่ได้มีแค่สระน้ำ แต่คือพื้นที่ที่น้ำโอบอุ้มเราและผลักดันเราให้เรากลับมาแข็งแรงจากภายในอีกครั้ง สุขภาพดีเริ่มต้นได้จากก้าวแรกในน้ำ
ลองดูนะคะคลาส Aqua Exercise ที่ Olympic Club นะคะ คือดีมากค่ะ คือมีทั้งครูที่ดีเอาใจใส่ และพี่คิดว่าขนาดพี่ยังทำได้นะคะ คนอื่นๆเนี่ยต้องทำได้เหมือนกัน ก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็ลองมาดูค่ะ ไม่ผิดหวังแน่ แล้วรออยู่นะคะ
ประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกายหนึ่งมีความสุข มีเพื่อนมากมาย แล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงเป็นตัวแถมค่ะ
รับชม Prima Talk อี พี Aqua Exercise Stronger in the Water ได้ทาง YouTube Primagroup Official.